สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ SAIC MG ได้เปิดตัวรถยนต์ SUV Coupe ใหม่นั่นก็คือ MG1 โดยใช้สถาปัตยกรรมแพลตฟอร์ม Sigma ของ SAIC จัดเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดนะครับ ที่มีเป้าหมายคือคนหนุ่มสาว และจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะครับ MG1 ใช้ภาษาการออกแบบของ MG รุ่นที่ 3 โดยมีการผสมผสานระหว่าง mg Pilot และ MG6 Pro ได้อย่างลงตัว MG1 ใหม่ได้มีการออกแบบกระจังหน้าที่มีความแตกต่างกัน 2 แบบนะครับ ได้แก่ Alpha Digital Intelligence Sport และ Beta เทคโนโลยีแฟชั่น โดยที่ Alpha นะครับจะคล้ายกับสายฟ้าที่ขยายจากโลโก้ตรงกลางไปยังบริเวณโดยรอบ Beta คล้ายกับคลื่นพลังงานแสงที่แผ่ออกไปและเชื่อมต่อกับช่องลมทั้งสองด้าน MG1 ตัวถังเป็นแบบสีทูโทน หลังคาทำมาจากวัสดุสีดำมันวาว และเส้นสายตัวถังราบลื่นเป็นไดนามิกทำให้ดูมีความสง่างามมากยิ่งขึ้น สำหรับมิติของตัวรถนะครับ มีความยาว 4,579 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,866 มิลลิเมตร ความสูง 1,609 มิลลิเมตร และฐานล้ออยู่ที่ 2,720 มิลลิเมตร ถือว่ามีขนาดใกล้เคียงกับ mg hs และ mg Pilot นะครับ สำหรับเครื่องยนต์ที่ติดตั้งนะครับ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จ 1544E 1.5T ผลิตโดย SAIC Motor โดยมีกำลังสูงสุดถึง 181 แรงม้า แรงบิดน่าจะอยู่ประมาณ 250 ถึง 260 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ DCT 7 Speed คาดการราคาน่าจะอยู่ประมาณ 100,000 หยวนจนถึง 120,000 หยวนนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเรามาติดตามในวันที่ 30 กรกฎาคมนี้นะครับ ถือว่าปัจจุบันค่ายรถยนต์ MG ได้มีการออกแบบรถยนต์ได้มีความสวยงามและลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ และเป้าหมายลูกค้านะครับ นั่นก็คือคนหนุ่มสาว และหวังว่าตัว MG1 จะเข้ามาแทนตัว mg hs ในบ้านเรานะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมเราจะมานำเสนอกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ